มาท้าทดสอบความจำกันภาพเสียงตัวหนังสือทั้งหมดในคลิปจำให้ได้นะครับ ภายใน 2 นาทีนี้อ่ะเรามาเริ่มจำกันก่อนครับ
ตกลงมึงเจ้าเสน่ห์ไปทำใส่ใคร
ทำใส่ตัวเองค่ะ หนูอยากให้ทุกคนรัก
โอ้ยอายำอายำได้แล้ว ได้แล้วปลาดุกปลาดุก
เนี่ยดีดีนะคะกำลังจะชวนชาวเวีย
หนูจ๊ะ เก้าอี้มีว่างนะ อ๋อ หรือว่าเคยชินกับการเป็นเด็กนั่งดริงก์
ตัวเลือกที่สอง นายยอมภักดีกับฉันตลอดไป
ไม่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่
皆さんのかけっこ早い
เธอวางแผนเอาไว้หมด
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะ
เริ่มจากปลายไปตรงกลาง ดุเดือดท่ามกลางความสงบ
ฉันชอบค่ะ
가시 박힌 것 같은데?
Okay, boys, let's take her down. Flaps up, beaks down, stay on target.
เราอยู่ไหน
เลยข้ามเส้นแม่งเลยแม่งเลย กูไม่อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นผัว
หมดแล้วนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ สุนัขในคลิปนี้มีขนลำตัวสีอะไรครับ
สีขาว
สีขาวถูกครับ คำที่พูดเจ้าหมาวิ่งเร็วผมสีอะไรครับ
ผมสีชมพู
ชมพูถูกต้องครับ มีดาวสีเหลืองขึ้นทั้งหมดกี่ดวง
สองดวง
สองดวงถูกต้องครับ มีโลโก้ Netflix วงกลมปรากฏขึ้นกี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่ครั้งถูกต้องครับ มีคำว่า Netflix ทั้งสามคำคำตรงกลางสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองผิดครับ เด็กชุดนักเรียนจะทำเสน่ห์ใส่ใคร
ตัวเอง
ตัวเองถูกต้องครับ ดีดี้ใส่ชุดสีอะไร
ข้าม
ข้าม ในฝูงปลา มีปลาตัวสีน้ำเงินและสีฟ้ากี่ตัว
หก
หกถูกต้องครับหกถูกต้อง ผู้หญิงที่กำลังเหมือนโดนเสี้ยนตำใส่กางเกงสีอะไร
สีขาว
สีขาวผิดครับ แล้วผู้ชายที่เข้ามาช่วยเหลือใส่เสื้อสีอะไร
สีขาว
สีขาวถูกต้องครับ มีเพนกวินบินอยู่กี่ตัว
ข้าม
ข้าม แล้วเพนกวินที่ผูกเอวด้วยเชือกสีเขียวมีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวสองตัวผิดครับ คนที่ชื่อเหยียมใส่เสื้อสีอะไร
ข้าม
ข้าม แล้วผู้หญิงบอกว่าจะไม่เอาปลาอะไรได้กับเหยียม
ปลาดุก
ปลาดุกถูกต้องครับ รถที่กำลังจะไหลลงมาคันสีอะไรฮะ
สีแดง
สีแดงถูกต้องครับ มีผู้ชายยืนชนแก้วทั้งหมดกี่คน
สี่คน
สี่คนถูกครับ แล้วมีแก้วมาชนรวมกันกี่ใบ
สี่ใบ
กี่ใบผิดครับ ทางเลือกที่สองของเจ้ามือเหลือแต่จริงคืออะไร
ข้าม
ข้าม ผู้หญิงกับผู้ชายกำลังนั่งเล่นเกมอะไรกันด้วยกันสองคน
ข้าม
ข้าม เทเลทับบี้ที่โผล่จากอุโมงค์คนที่สองสีอะไร
ม่วง
ม่วงหมดเวลาครับ ได้เชิญครับพ่อหนุ่มเชิญค่ะ